ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ปากทางนะปากทางป่านะครับทุกคน มันก็คือป่า ป่าอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จักครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมหลงป่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยทุกคนผมเจอใครไม่รู้ เราขึ้นก่อนครับทุกคนเราขึ้นก่อน เอาขึ้นไม่ได้อะทุกคน โอ้ย ขึ้นไม่ได้ เราขึ้นไม่ได้อะ พุ่งลงป่าแล้ว นี่ครับทุกคนนี่คือโดยรอบก็เป็นบ้านของผมเองครับ ผมซื้อที่ดินหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะทุกคน นี่ก็สัตว์เลี้ยงของผมครับไม่เข้าบ้าน ปิดคลิปก่อนแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย